ทางตีกลับคืนมาแล้วค่ะ ช่องแม่น้อยนอร์เวย์นะคะแม่น้อยพาหลงทาง นั่งรถเมล์ตีกลับมา <laughs> เลยบ้านครู อ๋อก็ถึงว่าหมู่บ้านนี้แหละคุ้นๆ เนี่ยครูก็จะมารับรอรับอยู่ปากทาง เมื่อกี้โทรคุยกับครู <laughs> เออใช่ใช่เออนึกออก บ้าง คนโดยสารจะขึ้นเดี๋ยวพี่น้อยจอดถ่ายต่ำลงมาหน่อย จำแม่น้อยจำได้ค่ะคลับคล้ายคลับคาละ เนี่ย ซอยหน้านี่แหละบ้านครู เตรียมตัวเตรียมตัว <laughs> สวยค่ะวิวสวยมากเลยหมู่บ้านนี้ ก็ บ้านแถวนี้ก็แพงมากเลยค่ะแพงมากๆ คนโชคดีคนมีตังค์ถึงจะได้มาอยู่หมู่บ้านนี้จ้ะ สวยมาก โอเค Jeg tror den er den litt โอเค โอเคมารับแล้วครูมารับแล้วเดี๋ยวลงกันค่ะลงกันลง โอเคทักทักค่ะเด้อ ไอ
Da går vi. Har du så mange greier med deg òg?
โอเค อยู่อย่าเดนคู่ว่าโซเดบอมสเตอร์ทินได้เดน
Å, kom igjen, skal ikke jeg holde på deg.
จ้ะโอเค ทักทักโอ เค
Ja, så du reiste helt til Nevlunghavn du da?
Ja, det blir en hud.
Ja, må møte bussen er kjørt.
Ja.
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 Men det var jo en hyggelig sjåfør, da. Vi går over her, vi.
Ja. Går den?
Vi kan bortover nede sånn.
Ok, ja.
Så du huska ikke hvor jeg bodde, da?
Jeg husker litt, men det <laughs>
Men det er kanskje i Nevlunghavn du har vært når du sa du var på stranda og fant noe. Var det i Nevlunghavn, tror du?
Helt borte.
Ja, akkurat. Ja.
Men jeg har film. Men jeg tror det er borte.
Ja vel, da ser vi når vi kommer ned, får vi se.
Ja. Ja, ja. Men jeg har film.
Du har, ja vel, du har det? Ja, kan jeg se på den.
Ja. Ja.
Så Nonitt ville ikke være med?
Hun i hoppet.
Hun
Hun i
Har hun det? Ja vel.
ja, hun i lykken.
Ja.
Og så bare hilsa for lærer.
Ja, det var hyggelig da.
<laughs>
Ja. Men du var lenge i Thailand?
Ei, nesten 6 måneder.
Å, du var så lenge.
Ja. Og så det er veldig, veldig varmt.
Ja.
เดี๋ยวแม่น้อยจะ หยุดแค่นี้ไปก่อนแม่น้อยได้มาถึงบ้านคุณครูละ คุณครูพามานั่งกิน อาหาร แล้วแม่น้อยไม่ได้ถ่าย นี่แม่น้อยจะถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยในส่วนของคุณครู คุณครูเกษียณแล้วล่ะ คุณครูอายุมากแล้วล่ะ70 กว่าละ นี่ ครูเขาชอบปลูกดอกไม้ สวยค่ะมีแต่อันสวยๆ อันนี้ดอกอะไร นี่ร่วง สวยค่ะร่วงจะ ร่วงเยอะละร่วงเกือบหมดละ นี่คุณครูเขา ชอบปลูกเหมือนไม่น้อยเลย ชอบปลูก อันนั้นต้นฮอปด้วยนี่ อ๋อ อันนี้เขา มีไว้ทำอะไร เนี่ยมีไว้ทำอะไร คืออะไร อ๋อ เขาทำให้สวยเฉยๆ อ๋อ นี่ไงต้นฮอป นี่ ต้นฮอป อ๋อ แต่ว่าครูเขาปลูกไว้เป็นไม้ประดับ อ๋อ ครูเขาปลูกไว้เป็นไม้ประดับเนี่ย นี่ เดี๋ยวน้อยพามาดูทางนี้ พามาดูทางนี้ อันนี้โรงปลูกผัก คุณครู โรงปลูกผักคุณครู เดี๋ยวแม่น้อยจะพาดู อ๋อ นี่ไง อันนี้หอมมันเนาะหอมเลยเนี่ย หอมเลย แต่ว่าเขาปลูกเป็นไม้ประดับ ดอกไม้ประดับ แอบดูในซุ้มของครู อันนี้ปลูกสุกินี่ นี่ ครูเขามีปลูกเขาปลูกสุกินี่ อ๋อ อันนั้นมะเขือเทศ มีมะเขือเทศด้วย ส่วนนี้ก็มะเขือเทศ นี่ค่ะ เอามาดูทางนี้ นี่สวยๆสวน ชอบจังเลยแม่น้อยชอบมาก อันนี้ เขาปลูกใส่ ลังไว้สตรอเบอรี่ นี่ คุณครูอายุ70 กว่าแล้วล่ะ อันนี้ต้นอะไรอ๋อ ใช่ต้น อันนี้ลูกอะไรพี่น้องแม่น้อยลืม ใช่ลูกแพรไหม ลูกแพรหรือเปล่า ใช่ลูกแพรไหม ลูกแพรหรือลูกอะไร ใช่ลูกแพรไหม เดี๋ยวแม่น้อยจะถ่ายรูปสัก หน่อย ลูกแพรหรือลูกอะไร ดกจังเลย หรือว่าลูก เชอรี่ ดกมากเลยนู่น อ๋อส่วนต้นนี้นี่แหละลูกแพรเนาะนี่อันนี้ลูกแพรต้นแพร เนี่ยต้นลูกแพร อ๋ออันนั้นลูกแพรต้นใหญ่ อันนี้มันลูกแพรหรือแอปเปิ้ล <laughs> แม่น้อยก็เลย ลืม อันนั้นส่วนนั้นแหละลูกแพร นั่นแหละลูกแพร นี่อีกต้นนะ โอเค ชอบจังเลย มีชิงช้าให้หลานมาเล่นด้วยให้เด็กมาเล่นด้วย นี่ ดอกเยอะเลยเป็นดกเป็นดก นี่ คุณครูผู้ใจดี ตอนที่สอน แม่น้อยก็ เคยช่วยหลายอย่าง เรื่อง จดหมายอะไรก็หอบมาให้คุณครูนี่แหละอ่านให้ อ๋ออันนี้แหละเชอรี่ นี่เชอรี่ก็ดกอยู่ ชอบมากเลย สวนหลังบ้านคุณครู ต้นไม้ต้นนี้ก็ดอกไม้สวยๆ พาชม สวนของคุณครู แม่น้อยเคยแบ่งเอากระเทียมป่ามาให้คุณครูคนนี้แหละ ไม่รู้ว่ายังเหลือหรือมัดอยู่ไหม นี่ เยอะเลย ดอกไม้สวยๆ โอ้แม่น้อยพาดูทางนี้ นี่ อันนี้กุหลาบพันปียุบไปแล้วเนาะร่วงไปแล้ว เหลือแต่อันนี้ นี่อ๋อมันคนละพัน คนละสีอ๋อมีสีแดง สีแดงกุหลาบพันปีเนาะ ภาษาโนเวย์ก็ เรียกชื่อยากหน่อย เขาเรียกอะไรนะรูดูรันดุไม่น้อยออกเสียงไม่ถูก อันนั้นก็ดอกไม้นั่น สวยๆ แม่น้อยเห็นอันนี้ เดี๋ยวแม่น้อยพามาดู ต้นหอมอะไรเนี่ย เหมือนหอมเหมือนหอมเนาะดูเนี่ย สวยมาก ดอกไม้ทั้งนั้น โอ้ดูนะคะ สุดยอด ชอบต้นนี้มากเลย ชอบที่สุดชอบที่สุด นี่ห้อยระยะ สวยมากๆนี่ค่ะสวยมากโอ้โห นี่ สวยจริงๆนี่ โอ้ย สวยมากอยากมีสวนอยากมีบ้าน แบบนี้เด้เนาะ เมื่อไหร่จะถูกเลข หวยลัดหวยเนาะ ตอนนี้ก็ไม่นี่แหละไม่น้อยไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีหรอก ก็ขออาศัยนอนบ้านคนนั้นคนนี้ไปนี่แหละกลับมานอร์เวย์นะคะ ดอกอันนี้ก็สวย ชมดอกไม้บ้านเพื่อน ดอกอะไรนะ ทิวลิป ดอกใหญ่มาก นี่บ้านเพื่อน
ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีค่ะ